ฮอดแล้ว หนองใหญ่ โอ้ มีไอน้ำค้างเต็มหนองเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีหมอกครับ โอ้ แต่มีน้ำค้างครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ นี่เห็ดขอน เห็ดขอน เห็ดขอน เบิ่งพี่น้อง เอ้ย ได้เก็บแล้วครับ ป่าจรัสครับ นี่ พี่นะ โอ้ย ยาว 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 พี่ ฮอดพี่ โอ้ย หมานแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง อลังการแล้วครับ โอ้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ขอนบิน ขอนบิน โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย พี่น้อง เบิ่งปากปิ้งครับ นี่ ว้าว
กำลังจะขึ้น
โอ้
กำลังขึ้นอีก
กำลังไล่ขึ้นใหม่ก็มีทั้งพุ่น โอ้ย ครับ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบสไลฟ์สไตล์ทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าวเบสสาวรินทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่หมายป่าบ้านจรัส อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิไปหมายป่าบ้านคะนา <laughs> ว่าสิไปเบิ่งเห็ดเขาไข่ เปลี่ยนแผนครับ พอดีได้ยินข่าวว่ามีเห็ดขอนออกครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมาน <laughs> มื้อนี้ก็วันที่ 5 ครับ เดือนธันวาคม 2567 ครับพี่น้อง นี่พิกัดกันนี่ครับ หนองใหญ่คือเก่าครับพี่น้อง มื้อวานก็มาหมานอยู่ครับ แกงถ้วยหนึ่งครับ
เห็ดแป้งเนาะ
ได้เห็ดแป้งครับ
เห็ดขาลาย
โอ้ ขาลายได้อยู่ดอกเดียวครับ โอ้ย จะแม่นหมานคักมันนี่ อ่ะ โอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ในคลิปใหม่ๆนะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ ไปตามกัน
ขึ้นลึกสูงเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็สิให้พ่อนำทางครับ บ่าวเบสไปเองบ่ถืกแล้วครับ เพราะเป็นป่าลึกครับมื้อนี้ ไปลุยป่าลึกกันครับ พุ้นแหละ โซนทะลุออกไปเกือบฮอดน้ำตกโอทะลัน นั่นแหละ โอเคครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ ว่าสิได้พ้อเห็ดขอนหรือเปล่าครับ หรือว่ามีแผนสำรองอยู่ครับ บ่ได้เห็ดขอนก็ว่าสิเอาไม้ไผ่ขึ้นมาไว้เผาข้าวหลามแล้วครับ ไป เข้าป่ากันเลยครับ ไป นำทางโดยพ่อเชียนครับ ตามโดยสาวรินทร์ครับ ไขมันแตกกระจายแล้วครับ ตอนนี้ เข้าป่าลึกครับ โอ้โห คันบ่ลึกบ่ได้พ้อนะครับ เห็ดขอน <laughs> เอ้า อมรินทร์หาย ไปลุ้นกันครับ <laughs> ว่าสิย่างฟรีบ่ครับมื้อนี้ โอเค ไป พู้น มาแล้วครับ สาวรินทร์ เป็นได เป็นได
เสียงเคาะมีดปุ้งปุ้ง
<laughs>
ไปทางไหน ทางนำพ่อบ่
บ่ ถ่าก่อน เหงื่อท่วมแล้วพี่น้อง <laughs> ไป ไปลุยนำกัน ส่วนสิพ้อสาวรินทร์ ส่วนสาวรินทร์สิมาเนาะ จนเหงื่อแตกไปเลย เอาแล้วครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ นี่ เห็ดขอน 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 เบิ่งพี่น้อง เอ้ย ได้เก็บแล้วครับ ป่าจรัสครับ นี่ พี่นะ โอ้ย ยาว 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 พี่ ฮอดพี่ โอ้ย หมานแล้วครับพี่น้อง เกือบว่าบ่ได้ซะแล้ว
ดอกน้อย
เด็ดออกเลย
เดี๋ยวมันสิบ่ขึ้นปีหน้า
อุ้ย ดอกใหญ่แฮงเนาะ คันเป็นคนก็วัยกลางคนนี่แหละเนาะ ดอกรุ่นนี้ <laughs> กึ่งอ่อน กึ่งเฒ่า <laughs> ฮะ เนี่ย
ปีที่แล้วมา
อู้ ดอกนี้นี่กำลังเป็นสาวๆ อยู่นี่นี่ อู้ย
ปีที่แล้วมาขอนบินเนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่น ขอนบินเลยอยู่นี่ เกือบกระพือปีกเลยแหละมื้อนี้ นะ มดเจาะเนาะ เจาะดอกเห็ดจนมุ่นหมดเนาะ แซ่บมันหอมบ่ <laughs>
ฮะ เออ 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 น้ำปักดาก
อู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็เด็ดนะ เทื่อหน้าสิได้ขึ้นมาอีก
อันนี้มาบ่ทันเนาะ
มาบ่ทัน
บ่แม่นพร้อมกันนี่ แต่ว่าอันนี้เจาะกินหมดแหม
ต้องเอาใส่ถุงมัดให้แน่น บ่ให้อากาศเข้า สิได้บ่เฒ่าง่าย มาแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้อง อลังการแล้วครับ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ขอนบิน ขอนบิน โอ้ ปาดปาดปาด โพดโพครับพี่น้อง หมานแล้วครับผม ขอนบินครับ เอาพี่ดิกเข้ากล่อง <laughs> เอาสาวรินจัดการเลยครับ
ดิกช่วยนะดิก
พี่ดิกช่วยเลย
เด็ดเลย เด็ดเลย แต่ <coughs> ขอนบ่บินส่ำปีที่แล้วครับพี่น้อง บ่อลังการส่ำปีที่แล้วเนาะ แม่เพ็งจ่มว่าอยากกินดอกเลยได้มาเลยบัดนี้เนาะ พ่อก็อาการแย่
งานก็ต้องเฮ็ด
งานก็ต้องเฮ็ด
ดีแต่มีน้องมาเฝ้าท่าเนาะ
คันบ่มีน้องสาวมาเฝ้าท่านี่เรียบร้อยเลย ขอบคุณน้องบีมหลายๆ <laughs> ที่มาแบ่งเบาภาระอ้าย
<laughs>
ปีที่แล้วมามื้อนี้นะอลังการเลยเนาะสาวรินเนาะ
จ้ะ
คักกว่านี้อีก เฮ้ย อู้ แห้งก็มี แข็งบักคัก
ต้องเด็ดออก
แม่น คันแห้งๆ แข็งๆ เราต้องเด็ดออกดิ เอาอยู่บ่นะ เด็ดออกโลดวะ
บ่แห้งเนี่ย
บ่ เอา แสดงว่าออกก่อนดิซั่นนะตัวนี้
ไปเลือกเอาเนาะ อยากได้จังซี่
ปากปิง อยากได้ปากปิงเนาะ
แม่น อยากได้แบบนี้พี่น้อง
นี่ปากปิง เด็ดออกเลยนะ เราต้องเด็ดทิ้งนะครับ บ่ซั่นเชื้อ
ปีหน้าสิบ่มีเก็บ
เขาว่าซั่นดอกว่า เอา มันสิต่อเลย เอา ที่
เห็นไหม โอ้ย เสียดายเนาะ อิหยังมาเจาะก่อนนี่
นี่แหละบ้านเนาะ
<laughs> ถึงมดนั่นแหล้ว มด
สีไหม ถืกมดเจาะก่อนเนาะ สีเลยเปลี่ยน โอ้ย ถึง
เด็ดเอาเลย โอ้ นี่ ทิ้งไป
บัง โอ้ โอ้ งาม
อภิดิกก็สิมาซอยเก็บนั่นนี่
พระเอกของเรื่องเนาะ
หอบแห่ๆๆอยู่ อุ้ย อุ้ย อลังการนะพี่น้อง ถุงที่สอง เอ้า อันนั้นแข็งตัวนั้น
แข็ง
เอาแกะออก แกะออก เอาขึ้นมาดีดให้เบิ่งแหน่นะ มันดังแข็งปานใด แม่นดีดดังปอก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  บ่ให้เบิ่งเลยบ่ โอ้ เอา
บ่
นี่ครับ อันนี้รอบแรกเบิ่งนี่ อุ้ย นี่ บ่ได้มาเบิ่งครับพี่น้อง รอบแรก แห้งแข็งปกแล้ว เสียดาย เสียดาย คุณนะ เบิ่ง บักหลายครับ มาแล้ว มาแล้ว เบรก <laughs> เดี๋ยวจอดเบิ่งเป็นจุดครับพี่น้อง โอ้โห เบิ่ง ได้พ้อไปแล้วครับ สองหมู่ใหญ่ๆครับ <sighs> ตอนนี้กำลังลงเขาครับพี่น้อง
นี่ดูตรงนี้
สาวลินพ้อแล้วครับพี่น้อง
นี่ไงพ่อ แห้งไหมฝั่งเนี้ย
เอาได้อยู่มั้ง พุ้น
เยอะอยู่ฝั่ง
นี่ ซื้อหัวสาวลินนั่นเห็นป่ะพี่น้อง
ดอกอยู่ได้ไหม
เอา
แห้งไหมทีนี้ มันแห้งไหม
ไม่ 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 ยังดอกสวยๆอยู่ มองเห็นในระยะไกลขนาดนี้
ฮะ อันนี้ยังไม่แห้งหรอกตรงเนี้ย
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ มีดที่ใช่ปะ
อู้ ตัวพุ่นแห้ง มันอยู่หม่อง
ตรงกับพ่อแห้ง
อยู่กับหม่องพ่อเชียนนะ
จ้ะ
ครับ เก็บเลยตัวนั้นแห้งๆ นี่พี่น้อง เห็นยังครับ อีสาวลินแนมเห็นแต่ไกลครับ โอ้ย นี่ นี่ นี่
แห้งแล้ว แห้งไหม
ว่านี่แห้งทั้งเทิงพี่ไหม นี่เสียดาย
เก็บทิ้งก่อนนะ เพราะว่าไม่สวย
อ่ะ สาวลิน โอ้ ดอกกำลังงามๆอยู่พี่น้อง อุ้ย ปาด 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 อ้าว เบิ่งครับ นี่ ธรรมชาติรังสรรค์เห็ดขอน กำลังเป็นไอเทมในช่วงนี้ กำลังเป็นกระแส กระแสเห็ดขอนช่วงนี้ คันเฮาบ่มาก็บ่ได้อีกเนาะ ต้องตามกระแสเขาตั๊วนะเฮาเนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ย อยู่นำนี่ นำเขานำหยังก็ย่างลำบากเด้ อยู่นำหน้าผาพุ้นเนาะ แถวนี้ชันนะสาวรินทร์นะ อย่าพลาด
อ้าว
โอ้ ไป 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 ย่างลำบากครับพี่น้อง เส้นทาง <laughs> ทุลักทุเลว่ะสาวรินทร์ ไป พุ้นขึ้น เป็นหน้าผาขึ้นสูงขึ้นไปพุ้นเลยพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ปีน ปีนลงไปเลย <coughs> นี่ เห็นบ่ การเก็บเห็ดขอนในป่าลึกนี่ลำบากเลยครับ นี่เฮาย่างอยู่เทิงขอนไม้นะครับ <laughs> นี่ อยู่เทิงต้นไม้ ฮึบ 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 โอ้โห ระวังสาวรินทร์ ฮึบ
รอยมีคนมาเก็บก่อนแล้ว
บ่ มีฮอยคนมาเก็บก่อนละ
ใช่
อึ๊บ
นี่กำลังกินปาก
โอ้ กำลังปากปิงเลยพี่น้อง โอ้โห เออ งามๆ เอาสาวรินทร์เอา เบิ่ง นี่ คันแบบนี้งามแฮงเลยครับพี่น้อง
เบิ่งตาก่อนเด้อ
นี่แหละแบบนี้งามแฮง เออ มีบ่ ให้ล่ะ ได้ปีนขอนให้บ่ <laughs> ปีนบ่ได้ ปีน โอ้
ปากปิง ปาก
อ่อนแอแล่
พี่มาเบิ่งพี่
ใช่ เบิ่งได้อีก ปานพ้อแล้วนะพี่
นี่
เอ้า
มือจับ
โอ้ นี่ยังอ่อนๆ อยู่ เออ นี่ ปากปินอ่อนๆ
จ้า
โอ้ พ้อก็ไปพ้อตั้งพุ้นนี่ล่ะ
เอาแล้วนะ
เอา เอา
นี่รอยเขาเก็บไปก่อนแล้ว
นี่เห็นบ่ร่องรอย เขาเก็บไปก่อนแล้ว ในกล่องนิ้วข่อยคือขาวตัว
เขาเก็บไปเยอะอยู่นู่นๆ เอาดอกนู้นหน่อย
แม่นบ่เออ
แม่น
นี่ โอ้ นี่
ได้ไหม
ได้แล้วเนาะ ไป
ย่างไป
เอาตะกร้าไว้นี่แหละ ย่างลงไป เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย พี่น้อง เบิ่งปากปิ้งครับ นี่ ว้าว
นี่กำลังจะขึ้น
โอ้
ขึ้นอีก
กำลังไหลขึ้นใหม่ก็มีทางพุ้น โอ้ย เอ้า พี่ดิกสิมาซอยเก็บ อ้าว เดี๋ยวนะ งามๆ เลยนะ เด็ดเด็ด
เสียงแฮงกันลูก
เสียงเขากล่องหมดแล้ว อู้ หอบจังได๋หอบ เสียงเขากล่องหมดเลย แฮ่ๆ นี่ให้คนสำรวจเบิ่ง <laughs> ว้าย ยักษ์ใหญ่เต็มหัวเลย ไปแล่นหาเห็ดจังได๋ ยักษ์ใหญ่เต็มหัวปานนี้ เบิ่ง <laughs> ดีเกย
กำลังขึ้นน้อยๆ
โอ้
เอาไว้
ไป
อีกประมาณ 4 วัน 5 วันนะพ่อ
ไม่ ถ้าฝนตกใส่นี่น่าจะออกเยอะอยู่นะ
ถ้ามีฝนลงมานี่ออกเยอะเลย
พี่ดิกก็มาซอยหาครับเบิ่ง ไป ไปลุยกันต่อครับ เมื่อย่างลงมาก็ย่างขึ้นคืนครับบัดนี้ <laughs> ย่างขึ้นนี่หนักกว่าย่างลงอีกเด้พี่น้อง <laughs> เบิ่ง โอ้ เบิ่งความชันครับ <laughs> ปูนพ่อเชียนไปฮอดเทิงละ ชันแฮงครับพี่น้อง สุดยอด นี่แหละเขาเอิ้นสุดยอด ฟังเสียงหอบบ่าวเบสเด้อ เดี๋ยวบ่ต้องห่วง รอฟังเสียงหอบสาวลินเด้อ <laughs> บ่ต่างกันเลย โอ้ย ไป สู้ๆ สาวรินทร์ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ย้ายจากตะกร้า ผ้ามาใส่กะต่าครับ ไป ออกจากป่ามาแล้วก็ไปสรุปยอดครับพี่น้อง เนี่ยสาวรินทร์จัดกะต่าให้แล้วกัน
ตัดขาออก บ่ให้มันบาน บ่ให้มันเฒ่า
มาเบิ่งผลงานครับ หมายป่าบ้านจรัสครับพี่น้อง นี่ หนึ่งกะต่าพูนๆ ครับ เห็ดขอนครับพี่น้อง ล้วนๆ เลย นี่ เป็นได เป็นได ได้เกาะกระแสเขาหน่อยหนึ่งก็เอาอยู่ พอได้เฮ็ดให้แม่เพ็งได้ไปแกงกินแลงนี้เนาะ <laughs> หมานอยู่ครับพี่น้อง ย่างขึ้นเขาลงเขาจนว่าเมื่อย <laughs> ก็สรุปว่าหมานอยู่ครับ
ปีนี้บ่ออกคือปีกายนี่เนาะ
แต่ปีนี้ออกบ่คักคือปีกายครับพี่น้อง ปีกายนี่ออกคักแฮงครับ
หม่องไปเอานี่ อุ้ย ปีนี้บ่
ปีนี้บ่ค่อยเท่าไหร่เนาะ บ่ค่อยหมาน บ่ได้อลังการคือปีที่แล้ว คือเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเก่าๆ ก็ว่าปีที่แล้วบ่าวเบสหมานส่ำใดก็ย้อนกลับไปเบิ่งอีกพู้น ตั้งแต่คลิปปีที่แล้วพู้นน่ะ ก็ผ่านมา 1 ปีแล้วเนาะคลิปนั้น
จ้ะ
ครับ ก็สรุปว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับ โอเคครับ โอ้ ไผมักคลิปเห็ดขอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบส เพื่อจะได้สนับสนุนบ่าวเบสเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสสาวรินทร์นำด้วยครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสสาวรินทร์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ นะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกลงหลุม บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบสสาวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้ว บ่าวเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ